ห้ามจับ
อ๋อห้ามจับนะ ขาใหญ่ๆแบบนี้ ทีเล็กเด็กๆ อยากขึ้นเรือไปกับคุณหมออีกาดำไหม
ไม่
ตัวด้วงครับ เฮ้ยเฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่มันมันกัดเราเปล่าอ่ะ
ไม่เก็บจับ มันดุกดิก
ฮะ มันดุกดิกด้วยด้วยเหรอ
มัน มันห้ามจับ แล้วมันจะเป็นยังไงบ้าง
อุ้ยตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
มันจะเป็นอะไรอ่ะ
มันจะกัดเด็กหรือเปล่าอ่ะ
กัดดิ
ข้างในอ่ะ มีตุ๊กแกด้วยเห็นไหม
ดูไม่ดู
ว้าย
เหม็นใครเขาไม่เก็บขยะ มันให้มันพูดได้อ่ะ
ฮะปลาพูดได้
มันบ้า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 
S DJ.
พิกาบู ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่ฝาแฝดนะครับ น้องพรน้องเฟียส <laughs> กำลังจะไปเที่ยวที่ไหนกันนะ
ที่สวนสัตว์
ไม่ใช่สวนสัตว์ที่เนี่ยเขาคือพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ครับ
มาดู
เอ้าพี่เฟียสพี่เฟียสกำลังกอดใครอะครับ
ลิง
พี่ลิงเหรอโอ้โห
ลิงเห็นไม่ดีเลย
ไหนพี่เฟียสหันหน้ามาแล้วยิ้มเหมือนลิงดิยิ้มเปล่ายิ้มไหมนี่เหมือนกันไหมหน้าเหมือนกันเปล่า <laughs> แล้วนี่ล่ะลิงเขาโตขึ้นมาเขาจะกลายเป็นมนุษย์หรือเปล่าพี่เฟียสเขาเริ่มเหมือนคนหรือยังอะไหนเดี๋ยวดูคนนี้ดิคนนี้เริ่มเหมือนคนแล้วนะเห็นไหมเขาเริ่มยืนได้แล้ว แล้วนี่ก็เป็นมนุษย์แล้วครับเพื่อนๆอุ้ยพี่เฟียสทำอะไรอะโอ้นี่คือป้าลูซี่ครับเพื่อนๆเห็นไหมตัวใหญ่มาก
มามาดูนี่ มามาดูสวัสดี
โอ้พี่พลอยพี่พลอยพร้อมเข้าไปข้างในหรือยัง
อ้า วันละตรงตรงนี้แหละ
ไปเด็กๆเข้าไปข้างในกันเลย
แมงมุมยักษ์แมงมุมยักษ์
ไหนพี่พลอยเจอตัวอะไรอะคะ
แมงมุมยักษ์มันมันไว้แมงมุมตัวนี้ มันดุกดิก
ฮะ มันดุกดิกด้วยด้วยเหรอ
มัน มันห้ามจับ ห้ามจับ
อ๋อ พี่พลอยเห็นป้ายใช่เปล่าเขาบอกว่า ห้ามจับห้ามนั่งนะครับ เห็นไหม
แล้วมันจะเป็นยังไงบ้าง
อุ้ยตัวใหญ่มากเลยอะ
มันจะเป็นอะไรอ่ะ
มันจะกัดเด็กหรือเปล่าอะ
กัดดิ
เฮ้ย
มันเรื่อยๆเด็กไปแล้ว แล้วก็กินเลย
โอ้เขาจะลากเด็กไปแล้วเขาเอาไปกินเลยเหรอ พี่เฟียสพี่เฟียสมาดูใกล้ๆนี้ดิ นี่ไง แมงมุมมันมีกี่ขาลูก
สองขาสี่ขา
สี่ขาเหรอใช่เหรอไหนดูดิหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบทำไมมันมีสิบขาเนี่ย เออแปลกจัง นี่มันเหมือนโครงกระดูกของอะไรสักอย่างนึงแน่เลยอะ
ของคนเนี่ยของคนเนี่ย
ไม่ใช่ของคนของคนไม่ใช่ใหญ่นะขนาดนี้นะ น่าจะเป็นไดโนเสาร์หรือเปล่า
ว่าว่าว่าเราเล่นเอง อันนี้ไง อันนี้ อันนี้ตัวใหญ่มากเลย
อ๋อ นี่คือปลาทองเพื่อนๆ
อันนี้
ตัวใหญ่มาก
อันนี้อันนี้น่ารักไหมมามาดู
เออ นี่ปลาจิ๋วปลาจิ๋ว
มัน มามาดูจิ๋วน่ารักไหมพี่เจ๊บอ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 มันให้มันพูดได้อะ
ฮะ ปลาพูดได้
บอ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 
ไหนปลาพูดว่าไงนะ
มันมันมันบอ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 มันมันพูดตามมาคนดูบอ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  แบบนี้เลยอ๋อเขาจะกินน้ำบ้าบอบอ
ไหนไหนไหนดูซิสังเกตดีๆไหน
บอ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 
อ๋อเนี่ยเขาทำปากเบอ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 อย่างเงี้ยเหรอ
บอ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 บ
เด็กๆ พวกเราจะขึ้นยานอวกาศกันแล้วนะเห็นไหมนั่นไง ประตูยานอวกาศ
ไม่ได้คืออะไร
เฮ้ยไม่น่ากลัวหรอก
มันคืออะไรอ่ะ
นี่ลองเข้าไปดูนะแดแดน
ไม่ลงหลัง
โอ้ ข้างในเป็นโรงหนังครับเพื่อนๆ
มีไดโนเสาร์ มีไดโนเสาร์
มาเด็กๆ แล้วเราก็ทะลุโลกไปเลยนะ ไปอีกโลกหนึ่งเลยนะ
มีอะไรครับ
โอ้ ข้างใต้นี้มีรอยเท้าไดโนเสาร์ด้วยครับเพื่อนๆ ไปพวกเราทะลุกันไปเลย
มีไดโนเสาร์ตัวใหญ่ไดโนเสาร์ตัวใหญ่
วาย ตัวอะไรเจอตัวอะไรหรอ
ไดโนเสาร์ตัวใหญ่
นี่ไงเราเจอไดโนเสาร์ด้วยไดโนเสาร์ปากนกเพื่อนๆอ๋อปากมันเป็นปากนกไงพี่เฟียสน่ารักไหมล่ะ
เป็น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  แต่ว่าอันนี้คือไดโนเสาร์นกมันอาจจะวันนี้กินแล้วก็ตัวหนี
อุ้ย ตัวนั้นเหรอทีเล็กของครับกำลังกินนี่เหรอ ตัวนี้ใช่เปล่าช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วย ฉันจะโดนทีเล็กกินแล้ว
แก
ไหนตุ๊กแกอะไม่เห็นมีเลย
เอ๊
เว้ยไหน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 
ข้างหน้า
ของจริงของปลอมอะครับ
ของปองว่าดู
ไหน นั่นไงนั่นไงเขาเกาะอยู่ต้นไม้อะแง่นั่นไงนั่นไง ตุ๊กแกอีกตัวหนึ่งเกาะอยู่ตรงนั้น
งูอยู่ตรงนั้นไง
ฮะ ตัวอะไรนะ
งู
งูเหรอเขาอำพรางตัวเหรอพี่เฟียสไหนไหนไหนไม่เห็นเห็นเลยอะมีแต่อะไรไม่รู้ว่าสีเขียวๆอะ
นั่น นั่นสี
ไหนนะ
งูโอ้อยู่ตรงนั้น
ไหนอะไม่เห็นเห็นเลยอู้นั่นเหรอ มันอยู่ในวงหญ้านี่พี่เฟียสมาดูนี่ ปูนี่เราเคยเห็นอยู่ที่ทะเลนะ นี่คือปูเสฉวน
ใจเลย เป็นผีเชื่อเลย
อ๋อ ตรงนี้มันคือดงผีเสื้อนะคะเพื่อนๆ นี่มี เราเจอแมลงทับด้วยนะครับนี่
แล้วหนอนไม่มีเหรอหนอนอ่ะ
ปีกแข็ง หนอนหนอนหมอนไม่มีมีแต่ผีเสื้อไหนไหนไหนผีเสื้ออยู่ไหน
หนอนมี
นี่ไงครับผีเสื้อมีแต่สีสวยๆ
ก็เกิด
ผีเสื้อกลางวันแล้วก็ผีเสื้อกลางคืน
เฮ้ย สีสีสีนั้นมันสวยอ่ะ
อ๋อ นี่สีอะไรสีเหลืองๆนี่หรอ อันนี้คือผีเสื้อหนอนดอกคูณ
มันสวยแล้วอะไรอ่ะเฮ้ยเจ็บจัง
อุ้ยอันนี้ตัวอะไรอะ ตัวด้วงครับ
เฮ้ยเจ็บเฮ้ยเจ็บจัง
เฮ้ยเฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่มันมันกัดเราเปล่าอ่ะ พี่เฟียสดูด้วงตัวเนี้ย กับตัวเนี้ยคือตัวเดียวกันนะครับ เห็นไหม อันนี้ของปลอมอันนี้ของจริงเห็นไหม
ดู มามาดูมา
เจ็บเหรอ มันกัดเฟียสเหรอ
มาดู
นี
มามาดูตัวนี้อาจินตะใจตัวนี้มันใหญ่
่
เอาว่ามันดูดีได้
ไหน นี่เหรอ
เอาไว้
นี่คือตั๊กแตนกิ่งไม้ตัวใหญ่มาก
จริงไหมมันดูดูดีได้
นี่เด็กๆ ดูตรงนี้แมงป่อง ตัวใหญ่แล้วมีพิษด้วยเนาะ
มันตายยังเหรอมา
อุ้ย อันนี้คือปลาทองใช่เปล่าเขาเอามาย้อมส
มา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 แล้วแล้วปลาตัวตัวใหญ่อันนี้มันตายยังอ่ะ
ี เขาเสียชีวิตไปแล้วครับ แล้วนั่นน่าจะเป็นกบแน่ๆเลย ดูจากโครงกระดูก
กบ
ไหนอันไหนกบ
นี่ไงกบ
ใช่หรอ
ใช่
มามาว่าน่าจะเป็นลูกจิ๊บนะ
มันมันมันมีสอง
ดูดิดูดิ นี่ไงปากเขาแหลมๆอ่ะ เหมือนลูกไก่ลูกจิ๊บเลย นี่น่าจะเป็นจิ้งจกตุ๊กแกหรือเปล่า
อันนี้มันตายไปแล้ว
ใช่เขาเสียชีวิตไปแล้วเขาสตาร์ไว้แล้วก็ให้ดูโครงกระดูกของเขา
แต่ แต่
ไหน
ห้ามจับ
ใช่เขาบอกว่าห้ามจับชิ้นงานนะครับเด็กๆดูเฉยๆนะ
มันมา
เอาเด็กๆ นี่มันตัวอะไรเนี่ยทำไมมีกวางอยู่ในพิพิธภัณฑ์ด้วย
ไข่ ไข่กินอะ มาม่าอยากจะเอาไข่ไปกินอะ
ฮะอันไหนอ่ะ
เอาไข่ไข่ไปกิน
ไข่นี่เหรอไข่เป็ด ไหนดูดิไข่มีกี่ฟองอ่ะ
ไข่ ไข่หนึ่งสองสาม
ฮะ
มีสาม
มีสามเหรอไหนมานับอีกทีดิดิหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอยู่ข้างในกำลังจะคลอดอีกหกมีหกฟองเลยนะ
อันเอาใหม่หนึ่งสองอยากกินอ่ะไข่
เฟียส
อยากกินไข่
เฟียสหิวข้าวเหรอ นั่นมันไข่จริงหรือไข่ปลอมเฟียส
ของปลอมมันจะฟัก
เออกำลังจะฟักไข่
เป็นเป็นเป็นเด็ก
เป็นเด็ก baby น้องเป็ดเนาะ เฮ้ยเฮ้ยนี่อะไรอ่ะ น่ากลัวจัง นี่มันคืองูนี่นะพี่พร
เรามาดูหลังบางวันมันมันมีอะไรก็ไม่รู้
หลังข้างหลังไหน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 เฮ้
ไดโนเสาร์
ยอะไรเนี่ย
ได
นี่
ไดโนเสาร์มันมันโดนฉีกไปแล้ว มันมี
ไม่ใช่ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์โครงกระดูกใหญ่กว่านี้ครับ นี่มันคือโครงกระดูกของม้า เขาสตาร์ฟงูไว้ด้วยเห็นไหม
อันนี้อันนี้มันมัน
งูจงอาง
มันมันคืออะไรอะ
แล้วนั่นล่ะคืออะไรอะเต่า
เต่า
แล้วมีจระเข้ด้วย
อันนั้นเต่ามันมันไม่มีหัวแล้วว่ามันฉีกตายแล้ว
อ๋อเต่าเต่ามีแต่กระดองตรงนั้นนะเห็นไหมเพื่อนๆ ข้างในอ่ะ มีตุ๊กแกด้วยเห็นไหม
มาดู
ว้ายของจริงนะเนี่ย
มาดู
หลายตัวเลย
มาดู
ว้าวอันนี้คืออะไรเนี่ย
เล่นต่อ
นี่คือระบบย่อยอาหารของน้องหมู
มันไม่เล่นได้ต่อ
อุ้ย
น่าจะ
นี่ไงนี่ไงนี่น่าจะเป็นตับไตไส้พุงของเขาแน่ๆเลย นี่มีน่าจะเป็นตับ
อันนี้ล่ะ
อันนี้หัวใจเปล่า หัวใจหมู
อันนี้หมอ
นี่สมองหมูเหรอ
ใช่
ลำไส้อันนี้ไม่ใช่ อันนี้คือลำไส้หมูวายเฮ้ย แล้วนี่ก็คือระบบย่อยอาหารของวัว แล้วฝั่งเฟียสล่ะ นี่คือระบบย่อยอาหารของตัวอะไรอะครับ กระต่าย แล้วนี่ก็คือไก่ครับ
อันนี้คือระบบของหมา
ไม่ใช่หมานั่นกระต่ายครับพอสนี่ไงนี่ไง ตรงนี้มีไข่มันด้วยเห็นไหม
อาจารย์อันนี้
ตัวนี้คือปลาช่อนอเมซอนเด็กๆ ตัวใหญ่มากด
มาดู
ู
มันมันหันหน้ามามาหามา มาเพราะว่าผมมาผมมาถ่ายถ่ายรูปมัน
พี่เฟียสพี่เฟียสเหม็นอะไรไหมอะ
เหม็นใครเขาไม่เก็บขยะเนี่ย
อุ้ยเจ้าหนูตัวนี้ทำไมเขามาคุยอาหารกินอย่างนี้ล่ะ คุยขยะกินน่ะ
มัน
เหม็นมากเลย
มัน มันไม่ได้ทิ้งนะ
เขาหาของกินในขยะเห็นไหมเย
ไม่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 มีอาวิธเลย
้ นี่เด็กๆ มาดูนี่ เจ้าหนูพุกน่ารักไหม ตัวใหญ่มาก พี่พอสครับ เขาบอกว่าอยู่บริเวณเนี้ย มีไดโนเสาร์ด้วยนะ เขากำลังแอบจ้องมองเราอยู่อะพี่พอสพี่พอสช่วยมาม่าตามหาได้ไหมอะอยู่ไหนนะ เอะอยู่ไหนนะ หัวอะไรโผล่มาจากตรงนั้นน่ะยังไงได้ไง ใช่ใช่ไดโนเสาร์หรือเปล่า ลองเข้าไปดูใกล้ๆดี ไหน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 มาฝั่งนี้ดีกว่า ใช่ไดโนเสาร์หรือเปล่าเฮ้ย โอ้ยไดโนเสาร์เพื่อนรัก นี่ก็คือไดโนเสาร์พันคอยาวด้วยนะ
แล้วก็ที่ดอกไม้
เขากินดอกไม้ใช่ไหม
ไม่ออกมาดู
นี่นี่นี่หน้าตาเขาใจดีมากเลยอะ่ะเขายิ้มให้เราด้วยนะ สวัสดีเด็กๆ เที่ยวให้สนุกนะ มัน
ป๊าป๊าไปแล้ววะ
เด็กๆ ตอนนี้พวกเราเข้ามาที่โรงพยาบาลแล้วนะครับ มีเตียงคนป่วยตรงนี้ด้วย ตรงนั้นก็ใช่ แล้วก็มีใครก็ไม่รู้ผู้หญิงคนนี้มาต้อนรับเราอะเฮ้ย
มาดูเชื้อโรคสีม่วง
อ๋อ นี่ก็คือเชื้อโรคใช่ไหม นี่ก็คือไวรัสโคโรนาเพื่อนๆดู นี่ไงเด็กๆ เราเจอแล้วคุณหมออีกาดำนะครับ คุณหมอคนเนี้ยเขาเป็นคุณหมอรักษาโรคกาฬโรคด้วยนะเพื่อน
มีคนอยู่อยู่ข้างใน
ๆ มีคนอยู่ข้างในตัวนี้ด้วยเหรอ คุณหมออีกาดำนี่นะ เด็กๆ อยากขึ้นเรือไปกับคุณหมออีกาดำไหม
ไม่
เดี๋ยวคุณหมออีกาดำจะพาไปผจญภัย เด็กๆ พร้อมไปหรือเปล่า
ย่าง
ยังไม่พร้อมเหรอ เดี๋ยวมาม่าจะไปกับคุณหมออีกาดำนะ พี่พอพี่เฟียสบ๊ายบาย มาขึ้นเรือก่อนนะ เอ้าเฮ้ยไหนไม่เห็นน่ากลัวเลย นี่ไงนี่ไง อยู่บนเรือมีหนูด้วยเห็นไหม
คนนี้เขาเขาจับจับหนู
อ๋อ คุณหมออีกาดำจับหนูไปเหรอ จับไม่ได้นะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม มันเป็นพาหะของโรคกาฬโรค
มันไม่กัดนะ
เอาเด็กๆ นี่มันชักโครกนี่นะ
ไม่บอกไม่รู้
เฮ้ย
มีที่อยู่ตรงนี้ด้วย
ไม่ใช่ นี่คืออะไรอะใครเอาเอากระดาษลงไปอย่างนั้นน่ะ
ห้ามจับ
อ๋อ ห้ามจับนะ มันมี Skibidi Toilet อยู่ในนี้หรือเปล่าอะมี
มีดิบอกไปดูเลยไม่ได้ไม่มีเลย
มาเด็กๆ มาผจญภัยในป่ากัน พวกเราจะเจอตัวอะไรกันนะวายนี่หางอะไรอะทำไมมันยาวอย่างนี้ หางสีแดงๆ ยาวๆ วาย นี่มันคือไดโนเสาร์ตัวใหญ่มากเลย ปากกว้างมากด้วย แล้วนั่นไงเจ้าไดโนเสาร์คอยาว ที่ยิ้มให้เราอยู่ตรงกระจก แล้วนี่คือขาของใครเนี่ย ขาใหญ่ๆแบบนี้ น่าจะเป็นทีเล็ สว้าวอ้าวเด็กๆ ตอนนี้พวกเราก็ไปเที่ยวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วแวะมากินไอติมกันสำหรับวันนี้พวกเราพี่พอพี่เฟียสน้องแฟร์ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ
บ๊ายบายจะมาใหม่นะครับกดติดตามด้วยนะครับบายอยู่มาใหม่นะครับ